ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน ที่อยากจะเรียนซอกันตรึมหรือจะเป็นพื้นฐานไปเรียนซอ ทั่วๆไปก็ก็อยากจะ ศึกษาการเรียนซอพื้นฐานนะครับ อันนี้ก็อยากจะมาแนะนำอันนี้ถ้าถ้าใครเรียนซอไหนแล้วยังไม่พัฒนายังไม่เก่งก็หามาเรียนซอสูตรโบราณนะครับเจาะแบบนี้นะครับ เจาะเจาะสูตรซอโบราณครับ เวลาเราไล่ไล่ไล่โน้ตก็จะไล่อย่างอะ เรมีฟาซอนลาทีโดเร ร่างเตกเรซอน ซอนซอนเร เร เรซอนซอน ซอนครับเวลาเราไล่ไล่ตัวโน้ตก็ไล่กับคล้องจองกับเสียงเราครับเร มี ฟาซอน ลาทีโด เร ครับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ